สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านเครื่องมือช่างนะคะ มีสินค้าตัวใหม่มารีวิวแนะนำลูกค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นปั๊มแช่ไดโวนะคะ ขนาด 1 นิ้วและ 2 นิ้วมารีวิวแนะนำลูกค้านะคะ มาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อVERGIN นะคะ VERGIN ขนาด 1 นิ้วนะคะ ตัวสีส้มสวยงามมากนะคะ ตัวนี้VERGIN ทั้ง 1 นิ้วแล้วก็ 2 นิ้วเลยนะคะ 1 นิ้วในราคา 990 บาทนะคะ เก็บเงินปลายทางนะคะ ถึงหน้าบ้าน แล้วก็ 2 นิ้วในราคา 1,490 บาทค่ะ ส่งฟรีถึงหน้าบ้านเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคเครื่องกันนะคะ ตัว 1 นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะกำลัง วัตต์ตัวนี้ 450 วัตต์นะคะ ครึ่งแรง ใช้ไฟบ้าน 220 โวลต์นะคะ เป็นขนาดท่อ 1 นิ้ว ส่งไกลในแนวราบท่อ 1 นิ้วนะคะ 50 เมตร ถ้ารถเป็น 6 หุน 4 หุน หรือสายยางส่งได้ถึง 100 เมตรเลยนะคะ ส่งขึ้นที่สูง 12 เมตรนะคะ ตัวนี้อัตราการไหลของน้ำ 120 ลิตรต่อนาทีนะคะ ตัวเครื่องจะเป็นมีเนียม ใบพัดก็จะเป็นอลูมิเนียมนะคะ ไม่เป็นสนิม ค่ะ ตัวนี้จะมีตะแกรง ดักฝุ่นนะคะ 450 วัตต์ครึ่งแรงนะคะก็ตัวที่ไปกับเครื่องก็จะมี สายไฟ 10 เมตรนะคะ แล้วก็มีข้อต่อตรงนี้ถ้าเป็นสายยางก็ใช้สายยาง 1 นิ้วได้เลยนะคะ ถ้าเป็นท่อ PVC ก็เป็น PVC 6 หุนนะคะ ตัวนี้มอเตอร์เป็นมอเตอร์คอยทองแดงแท้ 100% นะคะ เป็นรุ่นงานหนักทำงานหนักหนักได้เลยนะคะตัวนี้จะพิเศษนะคะ เวลาเครื่อง หยุดทำงานอัตโนมัตินะคะ เครื่องตัวนี้มาใหม่ล่าสุดนะคะ จะหยุด อัตโนมัติเมื่อน้ำที่จะอยู่ในระดับที่ต่ำกว่ากำหนดนะคะ ตัวนี้ ก็จะหยุดทำงานนะคะ มาดูตัว 2 นิ้วนะคะ ตัว 2 นิ้วนะคะ ตัวใหญ่ตัวนี้ 750 วัตต์นะคะ 750 วัตต์หรือ 1 แรงเลยนะคะ ใช้ไฟบ้าน 220 โวลต์ ขนาดท่อ 1 นิ้วนะคะ ส่งไกลในแนวราบนะคะ50 เมตรนะคะ 50 เมตร อัตราการไหลของน้ำ 260 ลิตรต่อนาทีนะคะ ส่งขึ้นที่สูงก็จะอยู่ที่ 16 เมตรนะคะ ตัวนี้ จะมีรับรองมาตรฐาน ISO 9001 ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องอลูมิเนียมนะคะ เป็นตัวเครื่องอลูมิเนียมใบพัดมีเนียม เป็นคอยทองแดงแท้ 100% นะตัวนี้ 750 วัตต์ 1 แรงนะคะ ตัวนี้ท่อที่เราจะสาธิตให้ลูกค้าดูจะเป็นท่อ PVC 1 นิ้วนะคะ ใช้กับท่อ PVC 1 นิ้ว ส่วนตัวที่แถมไปกับเครื่องก็จะเป็นหัวต่อทองเหลืองนี่ให้นะคะ ใช้กับสายยางก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นท่อ PVC นะคะ ไปในกล่องให้ เดี๋ยวเราจะสาธิตการใช้งาน 2 นิ้วให้ดูกันก่อนนะคะ 2 นิ้วในราคา 1,490 บาทนะคะ วันนี้เราทดสอบ กับ ท่อ PVC 2 นิ้วนะคะ จุ่มให้ลูกค้าดูนะคะ เวลาใช้งานนะคะ เราก็ เอาตัวเครื่อง ลงในถังให้พ้นตัวเครื่องนะคะ ระดับน้ำให้อยู่ พ้นตัวเครื่องหรือว่าตรงไหนที่น้ำน้อยๆนะคะ เราก็ใช้ ให้เครื่องนอนลงนะคะ เดี๋ยว จุ่มลงในถังอย่างนี้เลยนะคะ ดูน้ำไหลแรงมากเลยนะคะ อัตราการไหลของน้ำนะคะ260 ลิตรต่อนาทีนะคะ2นิ้วแป๊บเดียวนะคะ น้ำหมดถังแล้วนะคะ น้ำไหลอย่างแรงเลยนะคะ ในราคา 1,490 บาทนะคะ2นิ้ว เดี๋ยวต่อไปเรามาดูทดสอบรีวิวการใช้งานของ1นิ้วนะคะ ดูตัว1นิ้วกันต่อนะคะ ตัวนี้เราจะทดสอบกับสายยาง1นิ้วนะคะ แล้วก็ต่อเข้ากับหัวต่อนี้ได้เลยนะคะ ตัว1นิ้ว น้ำแรงมากๆเลยนะคะ ส่งไกลได้ถึง100 เมตรเลยนะคะ ถ้าเราต่อ เป็น6 หุน 4 หุน ตัวนี้ใช้กับ สายยาง1นิ้วนะคะ เวลาใช้งานเราก็ จุ่มลงในถังน้ำให้น้ำ อยู่ในระดับที่ ใช้กับปลั๊กไฟบ้าน 220 โวลต์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าน้ำจะแรงขนาดไหนนะคะ ของท่อ1นิ้ว ของตัว1นิ้ว เดี๋ยวเรามาดูน้ำกันนะคะ น้ำ กำลังเครื่องกำลังทำการดูดอยู่นะคะ ดูไหลของน้ำนะคะตอนนี้เราต่อกับสายยาง 20 เมตรนะคะ สายยาง1นิ้ว น้ำไหลแรงมากๆเลยนะคะ เราจะไปใช้กับรดต้นไม้ รดต้นไม้ก็ได้นะคะ ต่อกับสปริงเกอร์ก็ได้นะคะ เดินท่อต่อสปริงเกอร์ได้เลยนะคะรดน้ำต้นไม้นะดูอัตราการไหลของน้ำนะคะ แรงมากๆเลยนะคะ ใช้กับสปริงเกอร์ได้ 15-20 หัวเลยนะคะ ตัวนี้ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจสั่งซื้อแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรใต้คลิปใต้โพสต์ได้เลยนะคะ1นิ้วในราคา 990 บาทนะคะ ตัว2นิ้ว 1,490 บาทเท่านั้นนะคะ แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ